ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวการทำแบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ คือแบบฝึกหัดที่ชื่อว่า Pronoun Case และ Pronoun Antecedent นะคะ เราไปดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรก Professor Owen and dot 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 will attend the conference this coming fall. ถ้าดูจากลักษณะนี้น่าจะเข้าอยู่ในเรื่องของ pronoun case Pronoun case ก็คือเราจะต้องเลือกใช้ลักษณะของ pronoun คำสรรพนาม ให้เหมาะสมว่ามันอยู่ในส่วนของหน้าที่ที่มันทำหน้าที่ในส่วนของประธาน หรือส่วนกรรม หรือส่วนคำแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าดูจากข้อนี้แล้วจะพบว่า Professor Owen and dot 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 ซึ่งในส่วนนี้จะสังเกตว่ามันอยู่หน้า verb ช่วยใช่ไหมคะ ก็คือ will attend ดังนั้นน่าจะเป็นส่วนของภาคประธาน ดังนั้นคำสรรพนามที่เลือกใช้ในข้อนี้ก็ต้องเป็นรูปของประธานในประโยคเช่นเดียวกัน นักเรียนน่าจะเลือกตอบได้นะคะ ต่อไปในข้อที่ 2 นะคะ There is very little feeling between Mary and ถ้าดูจากลักษณะนี้น่าจะเป็นในรูปร่างของให้นักเรียนสังเกตที่คำว่า between ซึ่ง between นี้เป็นคำบุพบท ดังนั้น Mary and ในส่วนนี้เราต้องเลือกใช้เป็นรูปร่างหน้าตาของคำสรรพนามที่เป็นรูปกรรมค่ะ กรรมตามหลังคำบุพบทนะคะ นักเรียนน่าจะเลือกตอบได้นะคะ ต่อค่ะ ข้อที่ 3 It is unclear raise the most money ถ้าดูจากลักษณะแบบนี้สังเกตที่หลังช่องว่างที่ให้เติมมันเป็นคำว่า raised ซึ่ง raised อันนี้เป็น verb ดังนั้น relative pronoun ที่จะต้องใช้ในอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของภาคประธานนะคะ เพราะฉะนั้น who กับ whom นักเรียนคิดว่าอันไหนเป็น relative pronoun ที่แสดงประธานก็ให้เลือกตัวนั้นนะคะ ในข้อที่ 4 ค่ะ His attitude upset both Jim and ถ้าดูลักษณะแบบนี้นะคะ ประธานในประโยคก็คือ his attitude เอา verb ก็คือ upset ดังนั้นคำช่องว่างที่เติมน่าจะเป็นส่วนของกรรม นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่าสรรพนามรูปกรรมอยู่ในข้อใดนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ The outcome of the election surprised me more than ถ้าดูลักษณะนี้เป็นการเปรียบเทียบอีกแล้ว ในส่วนของการเปรียบเทียบอยู่ส่วนหน้าหรือส่วนหลังส่วนภาคประธานหรือภาคกรรมคะ ถ้าดูจากอันนี้มันเป็นการเปรียบเทียบที่อยู่ในภาคกรรม ดังนั้นให้หนูเลือกคำมาเติมได้เลยนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ Neither the pilot nor the attendants gave opinion about the mishap. ถ้าดูจากอันนี้แล้วนะคะ ประธานในที่นี้เราเรียกว่า compound subject ถูกเชื่อมด้วยคำว่า nor ซึ่งมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วว่าเวลาใช้ verb ต้องดูประธานที่อยู่หลัง or หลัง nor ดังนั้นการใช้คำสรรพนามก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ ก็คือต้องดูคำประธานที่อยู่หลัง or หรือ nor นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนน่าจะเลือกได้นะคะ ต่อไปค่ะ McDonald's usually provides customers ถ้าดูจากลักษณะนี้ต้องใช้คำสรรพนามให้สอดคล้องกับประธานในประโยคค่ะ McDonald's คืออะไรเอ่ย ลักษณะนี้นะคะ ลองดูนะคะ ให้เลือกใช้ให้สอดคล้องกันจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ข้อ 9 ค่ะ The club members express opinions about the sale of the property ถ้าดูจากลักษณะนี้นักเรียนน่าจะจำคำว่า collective noun ได้ใช่ไหมคะ นามที่มันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นการเป็นกลุ่มเนี่ย collective noun อ่ะเป็นเราสามารถเลือกใช้ได้ทั้งคำกริยาที่เป็นพหูพจน์ หรือคำกริยาที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้นคำสรรพนามที่จะใช้ให้สอดคล้องกันน่ะก็เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์เช่นเดียวกัน แต่ว่าที่ณที่นี้เราก็ต้องดูว่าความหมายของเขาจะหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือว่าเป็นแยกเป็นรายบุคคลของในแต่ละทีมในกลุ่มคณะนั้น ถ้าอันนี้เราจะสังเกตได้จากคำว่า opinion เติม s ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็ club members มีการเติม s ด้วย อันนี้น่าจะพอบอกใบ้ให้นักเรียนเลือกได้แล้วนะคะ ข้อต่อไปค่ะ The defendant claimed he heard voices that told him he should kill next. ถ้าดูจากอันนี้แล้วลักษณะของคำที่ให้เติมแล้วนะคะหน้าช่องว่างหลังช่องว่างค่ะ เป็น he should kill next เพราะฉะนั้น he ขึ้นต้นเป็นประธานแล้วลักษณะแบบนี้ค่ะ ในเมื่อมันมีประธานแล้วมันก็ไม่น่าจะซ้ำซ้อนกันนะคะ ลองพิจารณาเลือกนะคะ มี 2 ตัวเองค่ะ ข้อ 11 ค่ะ We voter must learn to vote in dot dot own self interest. ถ้าดูจากอันนี้แล้วนะคะ ลักษณะของการใช้คำสรรพนามก็ให้สอดคล้องกับสรรพนามรูปประธานเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาเลยในการที่จะเลือกนะคะ ข้อ 12 He didn't seem to care much about water. ถ้าดูจากลักษณะนี้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ว่าช่องว่างนี้น่าจะเติมอะไรให้สอดคล้อง He didn't seem to care much about water. ลองดูนะคะ ซึ่งตรงนี้มีตัวหนึ่งที่ไม่สามารถเติมได้อยู่แล้วนั่นก็คือ we เพราะมันไม่ใช่ส่วนของภาคประธานและมันไม่ใช่การเปรียบเทียบค่ะเหลือเพียงแค่ 2 ตัวเองนะคะ ลองเลือกดูค่ะ ข้อ 13 I'm very tall, but guess what? My sister is taller than. ถ้าดูจากอันนี้ข้างหน้ามันมาหลอกลวงเฉยๆนะคะ เราก็อาจถ้ามองเผินๆก็คิดว่ามันเป็นการเปรียบเทียบใน ภาคของกรรม แต่ดูใหม่ค่ะ เพราะมันสิ้นสุดด้วยเครื่องหมายตกใจ แล้วก็ขึ้นประโยคใหม่ว่า my sister is taller than พอจะจำได้ไหมคะ ศักดิ์ศรีในการเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบศักดิ์ศรีที่เท่ากันในเมื่อภาคประธานเป็นการเปรียบเทียบภาคประธาน ดังนั้น คำสรรพนามที่มาถูกเปรียบเทียบก็ต้องมีศักดิ์ศรีเท่ากันด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นลองเลือกดูนะคะ มี 2 ตัวเลือกเอง ข้อ 14 If anyone has an opinion about capital punishment dot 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 should state it อันนี้นะคะ key ของมันอยู่ที่คำว่า anyone ค่ะ อันนี้เราเคยทบทวนอยู่ในบทเรียนมาแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอค่ะ anyone นะคะ ก็คือครูเคยบอกแล้วมันคือทาสผู้จงรักภักดี มันคือ indefinite pronoun ที่มันมียึดถือความตัวตนของมันมาก คือมันจะเป็น singular มันเป็นเอกพจน์เสมอ ดังนั้นคำสรรพนามที่จะต้องใช้ให้สอดคล้องกัน ก็ต้องเป็นเอกพจน์เสมอ นักเรียนลองเลือกดูนะคะ ข้อ 15 ค่ะ Typical shopper doesn't like it when ลองเลือกดูค่ะ อันนี้เป็น a typical shopper เป็น subject นะคะ เลือกให้สอดคล้องกับ subject ค่ะ ง่ายมากเลย ข้อ 16 ค่ะ If I ever find my glasses, I think I will have replaced ลักษณะนี้ I will have นะคะ subject คือ I will have เป็น verb ดังนั้นในส่วนที่จะต้องเติมน่าจะเป็นสรรพนามรูปกรรม ทีนี้คำว่า it กับ them เป็นสรรพนามรูปกรรมเช่นเดียวกัน แล้วเราจะไปอ้างอิงจากตรงไหนล่ะ ว่าจะใช้ it หรือ them คีย์ของมันอยู่ที่คำว่า my glasses ค่ะ น่าจะเดาได้นะคะ ข้อ 17 ค่ะ Our college should change policy about withdrawals ถ้าดูจากลักษณะนี้ไม่ยากเลยค่ะ subject อยู่ที่ our college ค่ะ ข้อ 18 A small percentage of the grain ruined by the prolonged rain ถ้าดูลักษณะนี้ เอ๊ะพอจะจำได้ไหมนะ A small percentage ค่ะ small percentage ลองพิจารณาดูนะคะว่าเอกพจน์หรือพหูพจน์ค่ะ 19 ค่ะ It's up to geologists ถ้าดูลักษณะนี้แล้ว ลองพิจารณาอีกครั้งหนึ่งมันมี to มาอยู่ข้างหน้านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ข้อที่ 20 The only students in the cafeteria this morning were Jack and ข้อนี้ยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงตรงที่ว่าลักษณะแล้วมันน่าจะเป็นสรรพนามรูปกรรมใช่ไหมคะ แต่มีกฎข้อหนึ่งจำได้หรือเปล่า อันนี้มันเป็น subject complement เรารู้ได้ยังไงว่าเป็น subject complement ก็คือ verb เป็น verb to be จำได้นะคะ subject complement จะใช้กับ verb to be แล้วก็ linking verb เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีของมันมันคือตัวเดียวกับประธานในประโยค ดังนั้นลองเลือกดูนะคะว่าจะเลือกใช้อะไรดี ทั้งหมดนี้เป็นการรีวิวแบบฝึกหัดเพื่อช่วยเหลือนักเรียนในการทำแบบฝึกหัด หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนทำคะแนนได้มากขึ้น หรือเสริมความรู้ความเข้าใจในการปรับคะแนนให้สูงขึ้นค่ะ